สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
นั่งรถไฟไปไหนหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เหรอมัน
เราคิดแต่ถ้าว่าพูดถึงว่าในการเดินถ้าเดินเข้าป่าไปเนี่ย ไอ้ที่เราตีตารางเนี่ยนะคนเรามาหาวันละ100 กว่าคน100 กว่าคนเนี่ย มันก็น่าจะเจอนะฮะในมุมมองที่เราไปดู
ครับ
ที่ท่านเคยไปที่ท่านเดินแล้วก็อีกอย่างนะท่านอายุ86 ปี
ใช่ครับประมาณนี้
ตาบอดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเป็นต้อมองก็ไม่ค่อยเห็นเดินก็เดินแบบต่อเท้าแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าอยู่ในเนี้ย พื้นที่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ น่าจะเจอนะ แต่ถามว่าการค้นหาเราก็ต้องค้นหาต่อไปเรื่อยๆนะ
ครับอ๋อ
แต่เรา
อืม
ต้องค้นหาอยู่จน
ยัง
ยังค้นหาอยู่เนาะ
เจอนะฮะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อา
ตั้งแต่15มาเนี่ยเราค้นแบบ
สเปซสปะหน่อยหรือยังไงหรือว่าละเอียดหน่อย
นะ ครั้งแรกก็ ไปโดยที่จุดที่เคยเจอ และจุดที่คาดว่าจะไป
ครับ
แต่ก็อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็หลังสุดวันที่17เราเริ่มเอาทางสุนัขทหาร มาช่วยนะฮะ สุนัขทหารเราก็ดูตอนนี้จากการถามทางผู้ควบคุมก็บอกว่า ยังไม่มีพบว่า สุนัขเนี่ย พบกลิ่น
ครับ
นะฮะก็ยัง หายังไม่เจอยังไม่พบกลิ่นเนี่ยนะ
ครับ
ยังต้องสแกนบริเวณ
ก็จบไปดู แล้วมาวันที่18เนี่ยเราก็ไปวางแผนกัน
รัศมี3 โลนี่ต่อ
วางแผนแต่ในชุดหนึ่งวันที่18นี่ก็ยัง ไปตามจุดที่คาดว่าที่จะเป็นจุดที่เช่นบ่อน้ำเป็นอะไรเนี่ยเราก็ไปดู
ครับ
จุด
แต่วัน
คาดว่าเพิ่นจะไปเนาะ
นี้ก็คือ ใช่18 19 เราประชุมกันนะ
ครับ
ครับ
19เนี่ย
ครับ
19เราก็หาแต่ว่ายังไม่เต็มแต่วันนี้20วันนี้ ที่เราหาแบบเราตีสเกลเลย
ครับ
นะฮะในพื้นที่ ที่เหมือนกับว่า หาสแกนพื้นที่เป็นหลักนะครับเหมือนเรียงหน้ากระดานเดินเนี่ยนะคน100
ครับ
กว่าคนเนี่ยนะ
อื
ก็ยังไม่พบร่องรอยตัวนี้
ม ครับ
ก็เลยเรา ถามว่าเราตอนนี้ ก็คือในพื้นที่ที่เราหาเนี่ยหลายท่านก็บอกว่า มันน่าจะควบคุมแล้วนะฮะ
แสดงว่าทั่วบริเวณหมดแล้ว
คาดว่าอย่างนั้น
ครับ
นะประมาณเมื่อกี้ผมถามท่านหลายหัวหน้าชุดแต่ละชุดก็บอกไม่น่าก็ประมาณ
อืม
80% นะฮะที่เราเดินเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เดินห่างเลยเราเดินหน้ากระดานลุยป่า
ครับ ครับ ครับ
ถางป่าไปด้วยนะครับแล้วก็ เดินห่างกันก็ซ้ายขวา5 เมตร
อืม
ครับ
ถ้าพบก็น่าจะพบแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ
ประมาณนั้น
ถ้าอยู่ในจุดนี้นะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวจะลองเนี่ยผมก็เลยขึ้นไปที่อีกจุดหนึ่งที่
ที่ยังไม่เคยไปที่เรา
จะเป็นจุดที่ ไม่อยู่ในความคาดหมายว่าท่านจะไป
คาด อื
แต่
ม
ว่าจุดตรงเนี้ยเราหาหมดแล้วเราก็เลยต้องคือเป็นด้านอีกด้านหนึ่ง
อันนี้คือเรา
นะฮะนี่
พื้นที่เราควบคุมหมดแล้ว
ควบคุมหมดแล้วฮะบริเวณนี้เราควบคุมหมดแล้วฮะ
ครับ ที่ยังนี่ก็คือที่เหลือส่วนที่วัดป่าครับ
นี่จะเป็นวัดป่าข้างหลังครับ
ครับ
จุดนี้นะฮะจุดตรงเนี้ยนะฮะจะเป็นจุดที่ มีคนพบท่านประมาณ2 โมงเช้านะฮะ8 นาฬิกากว่านะประมาณ8 นาฬิกาเนี่ย
วันไหนครับ
วันที่ 15ฮะ
15 อ๋อ
นะฮะจุดนี้นะฮะมันจะมี
ครับ
ก้อนหินแล้วท่านจะนั่งอยู่นี่นะฮะ
อ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เข้าใจว่าจะต้องโดนลงมาเนี่ยบริเวณนี้
ืม
ครับ
ถึงตรงนี้แล้วฮะตอนนี้เรารัศมีเรานะฮะ ไอ้แถบตรงนี้ 100% แล้ว
ครับ
100%แล้ว
ตอนนี้เราขึ้นไปตรงนี้ด้วยแล้วฮะ
ครับ
ตรงนี้หาแล้วฮะ ตอนนี้เราก็เลยบอกว่าถ้าเราสมมติฐานใหม่ว่าถ้าท่านไม่มาตรงนี้ มาข้างหลังแล้วตรงนี้
โอ
อ้
ตอนื
อะ
ม
นี้ต้อง
ตรงนี้
ไปด้านหลังเลยฮะ
โอเคครับ
จุดที่คาดว่าท่านจะไม่ไป
ก็ตอนนี้ก็เราไปหาแล้วฮะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
คือเราหาจากคำบอกเล่าคนที่นั่งเห็น
อืม
แล้วท่านจะไปบ่อยในเขตนี้
ครับ
แต่ว่าจุดข้างหลังเนี่ยก็เคยมีว่า ท่านเคยไปก็คือเป็นวัดฮะ
วัด
วัดด
อืม
อดุลข้างหลังเราเนี่ย
งมะไฟวัดป่าดงมะไฟ
ครับ วัดอดุลวัดป่าดงมะไฟ
ด้านนี้เนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะ
อืม
ครับ
ขอบคุณมากครับท่านนายอำเภอครับ
ครับ
ก็
ขอบคุณมากครับท่านนายอำเภอ
ก็
ดูนะ
ไม่นะฮะเราก็ต้อง
<chuckles>
สกลนคร
เต็มที่นะวันนี้มาจากหลายส่วนเลยฮะเนี่ย
เลิศสำโรง
ครับผม
โอเคครับ
ก็ในวันพรุ่งนี้นี่มีการวางแผนอะไรยังไงหรือเปล่าครับ
เป็นอันว่า มั่นใจครับ จะค้นหา
ก็ คงจะใช้เดี๋ยว
ตาบุญให้ได้
ผม จะไปดูที่วัดกันนะฮะกับท่านกำนันกับท่านนายกแล้วก็
ครับ
ทีมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะลองจะมาทบทวนกันอีกทีว่า
อืม
ครับ
นะวันนี้ก็ยังมี
เป็นคำ
ทีมของมูลที่นี้ก็ยังอยู่ที่หน้าผากันนะฮะ
ครับผม
ยังไปค้นหาที่โรยตัว
อืม
ค้นหาในจุดที่เป็นหน้าผา
โดยตัว
เคสนี้นี่จะค้นหาจนเจอ
เดี๋ยวเราไปดูที่
หรือยังไงครับ
ก็ต้องอย่างนั้นครับ
ครับผมเนาะ
นะฮะก็ต้องจนเจอฮะ
นะครับ ครับผมเอาจนเจอเนาะ
นะฮะเพราะอย่างนั้นเราก็ต้องเป็นห่วงท่านนะฮะเรา
ครับผม
ไม่รู้จะเจอสภาพไหนก็ต้องเจอฮะนะ
อืม ครับ โอเคนะครับเนาะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณ
นะท่าน
ขอบคุณ
มากครับ
นายอำเภอนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับ FC ทุกท่าน
ท่านนายอำเภอจะไปหรือว่าให้กำนันไปครับ
ไปเนี่ย
ลงไป
นะก็วันนี้ก็เจอพี่มานาสตอรี่นะฮะ
เดี๋ยวลองไปดูพื้นที่หน่อยขอบคุณมากนะน้องนะ
มัน
สวัสดีครับฝากช่องด้วยนะครับมานาสตอรี่ครับ
น้องขอบคุณมากนะ
<laughs> ช่องใหญ่ช่องใหญ่นะฮะ FC นะพรุ่งนี้นะก็ได้ยินข่าวว่ากัปตันดัมซิ่งนะฮะ ก็จะเดินทางมานะครับพี่น้อง อ่ะก็จะไปจุดนะฮะ จุดนี้นะฮะนะตรงวัดป่า นะครับดงมะไฟ นะครับจุดที่คาดว่า คุณตาเนาะจะไปนะฮะ ตอนนี้ก็ น่าจะนะ FC 360 องศาแล้วนะครับ นะในการค้นหาคุณตาบุญนะครับนะที่พัดหลงป่าเนาะ นะครับผม เมื่อเช้า ผมก็ไปในฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ฝั่งนู้นนะ ตอนบ่ายก็ฝั่งด้านหลังบ้านนะครับผม อยู่ ฝั่งเดียว นะที่ทางท่านนายอำเภอเนาะท่านบอกไว้ว่า จะไปค้นหาอีกนะฮะในจุดนี้ นะครับผม ก็ รอดูครับ FC นะเคสนี้นะท่านนายอำเภอลั่นแล้วนะฮะ ต้องเจอนะฮะ จะค้นหาจนเจอ นะครับไม่ว่าจะเจอในสภาพไหนเนาะ ท่าน พี่น้องทางนี้ก็เป็นหน่วยกู้ภัยเนาะนะครับผม มาจากจุดไหนครับ
ครับผม
มาจากจุดไหนครับ
เราไปดูด้านหลังฝั่งหลังหน้าผาครับตอนนี้
อ๋อ
ใช่ไปบินโดรนดูแล้วตอนนี้ ยังไม่พบแล้วเราจะขึ้นไปบินลานด้านหลังครับด้านหลังฝั่งหลังบ้านครับเป็นลานกว้าง
ครับผม โอเค นี่นะพี่น้องก็เป็นทีมงานเนาะหน่วยกู้ภัยที่นำโดรนเนาะมาบินนะฮะเมื่อสักครู่ก็ไปบินฝั่งหน้าผานะฮะไม่เจอนะครับ FC ตอนนี้ก็จะขึ้นไปบินโดรนเนาะด้านบนนะครับพี่น้องนี่ครับผมก็ติดสถานการณ์นะครับเจ้าที่นะก็ช่วยกันนะค้นหากันอย่างเต็มที่นะครับเนาะนี่ครับไม่มีการถอยนะฮะ FC นะครับส่วนทางที่อ๋อนะกับพี่มานาเนาะก็น่าจะออกไปด้านนอกนะเพราะว่าตรงนี้นะ FC มันจะไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับนะย้ำนะมันไม่มีสัญญาณนะตรงนี้นะ FC นะก็ได้จะออกไปโหลดคลิปด้านนอกนะครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นยังไงนะครับมันอับสัญญาณเนาะทุกท่านนี่ฮะเจ้าที่ไปแล้วนะ FC ขึ้นเขาไปด้านนี้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะไปบินโดรนเนาะนะก็อัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับนะก็ติดสถานการณ์นะครับคุณตาบุญนะวัย86 ปีนะที่พลัดหลงป่านะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ